สวัสดีแล้ววันนี้เราจะมาลองเล่นเกม นี่ดู ปุบป่าก็นอนไปละ มันคืออะไร ดูวิดีโอเสร็จแล้ว ว้าว ว้าวตัวใหม่ เอาเงินมา ไม่บาย จะตกปลาขึ้นไหมเนาะ กินซะไอปลา แกต้องกิน พอดีกว่า ขี้เกียจตก นี่คือการเรียกลูกค้ามาเพิ่มนะ เผื่อใครไม่รู้ นี่ก็คือดาวเพื่อมาเพิ่มในการรีวิว บ้าน รีวิว บ้าน ส่วนอันนี้ก็คือบ่อน้ำขอพี่ขออะไรก็ได้แล้วแต่ ปืนก็ได้ ขอได้ไป บอลลูซีโฟ นี่คือออเดอร์ เอาเถอะ ที่ปลาก็คือเงินซื้ออะไรก็ได้ นี่คือเตาปิ้งอาหารนี่คือพนักงานโง่ๆ คนส่งของ เรามารับออเดอร์กันดีกว่า ทำได้ออเดอร์อันนี้คือสามารถเพื่อนสนิทได้แต่ต้องมี Facebook หรือ LINE หมดแล้ว มีอะไรกินมั่ง บ้านนั่นน่ะ กล้วย นี่คือการจ่ายค่าจ้างพนักงานไม่จ่ายก็ได้แล้วแต่คุณแต่ผมจะจ่าย ไม่ดีกว่า นี่อะไร ซื้ออะไรดี
น่าจะกิน ดูสองเม็ด ไม่กิน สองเม็ด
ว้าว เกิดจัง ปิดปิดปิด จบ แต่จบคลิป